ได้ป่ะ
มาแล้วเนี่ย ไปว่าได้กี่ตัว ไปว่าได้กี่ตัว
ได้แต่ลำมาดิ
ได้กี่ตัว
โอ้สองสามตัวบ้าง
สองตัว สองตัว
เออ
ตัวใหญ่อยู่
ปลาหัวแข็ง
เดี๋ยวไปตัวนู้นดีกว่า
เออมาทอดดีเลย
ไปนู่นเลย ทอดแม่งเลย ได้ ไม่ได้ โอ้อันนี้
ตัวนั้นไม่ได้
ไปนู่นไม่ได้เลยไปไปนู่นเลย อย่าขอโทษครับ
ระยะเป็นนู่นเลย
ไปนู่น ไปเลยไปนู่นเลย
พอทอดพอทอดอยู่พอทอดอยู่
เราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เป็นตอนไหน เรานั่งอยู่นี่
โอ้โหก่อไฟสวยเลย
โอ้
អញអត់បានយកសោម៉ូតូមកផងធ្វើម៉េចទេ
ในเบียร์
បងទៅយកវិញនេះអត់បានយកសោម៉ូតូមកផង មិនមកយំ រហូត
ไม่ได้เอาไม่ได้ไม่ได้เอากุญแจมา ต้องเข็นกลับบ้าน
ไปยังยังยังกินโยนเท้าแล้ว
ว้า ก็อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดับรถดิ
ចាំលើកដាក់ឡានទៅហើយណាឡា ធីវ៉ា
ต้องขึ้นรถเลยต้องเอาขึ้นรถ
อ่ะ
និយាយចាំពិតតែវិញចាំលើកដាក់ឡានទៅហើយអី
ขึ้นรถได้ไหม
เดี๋ยวสตุ้ยบ้านหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างแล้วล้างล้างแล้วสายล้างแล้วสายเลย
อืมใช่ล้างแล้วก็ใส่เลย
ล้างแล้วสายเลยล้างแล้วสายเลยโอ้อะไรวะโอ้โหอะไรวะ โดนอะไรไป
เดือดแล้วใส่ไปเลยดีว่า คิดระวัง
ព្រោះទឹកតែខ្ញុំមកទឹកខ្ញុំដែរ ព្រោះទឹកតែយើងផ្អែមទៅព្រោះអានោះវាចូលមក។
จับเราตรงกลางไหมเนี่ยน้อง